ค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะพี่หญิงขึ้นมา Stella Bar แล้วนะคะ ก็ เจอคุณนุกค่ะ น้องน่ารักมากทักทายกัน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันตั้งแต่วันเกิดของพี่หญิงนะคะปีที่แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับขึ้นมา ดื่มแล้วก็ฟังดนตรีสดที่ Stella Bar นะคะ ก็คาเพล่า อย่างที่พี่หญิงบอกเหมือนบ้านหลังที่3ของพี่หญิงจริงๆคือน้องๆทุกคนน่ารักมากเป็นอะไรที่มาแล้วอบอุ่นนะคะ นี่ค่ะน้อง นกหงสิน้องหง <laughs> สง่างามอยู่กลางสเตล่านะคะ ค่ะ ก็สเตล่านี่จะมีดนตรีสดทุกวันนะคะคุณผู้ชมที่รักค่ะ บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชมที่รักจริงๆแล้วปกติอ่ะพี่หญิง ต้องบอกว่าเวลาจะดื่มอะไรอย่างเงี้ย ชอบไปที่มูนบาร์นะคะบันยันทรี อันนั้นก็คือวิวสูงอะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ มาที่สเตล่า บ้างนะคะยังคิดถึงมูนบาร์เหมือนเดิมค่ะถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปนะคะน้องหงใช่ไหม เด่นสง่าอยู่กลางสเตล่านะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะเลือกค็อกเทลแล้วนะคะบรรยากาศโดยรวมค่ะคุณผู้ชมที่รักขา เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศดนตรีสดๆมาฝากคุณผู้ชมที่รักของ Highhats ทุกช่องทาง Social Media นะคะฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ